วันนี้แม่เจี๊ยบจะทำซาลาเปาไส้หวานนะคะ เป็นไส้ถั่วแดงก็คือไส้ถั่วแดงตัวนี้นะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถั่วแดงของแม่เจี๊ยบก็คือใช้ถั่วแดงกระป๋องนะคะ นี่นะคะ ก็วางเรียบร้อยละ นี่ค่ะ ซาลาเปาของเราก็ได้ประมาณ 20 กว่าลูกนะคะ รอบนี้เราจะทำไส้ถั่วแดงไส้หวาน รอบที่แล้วเราทำเป็นไส้ไก่กับผักกะหล่ำนะคะ อร่อยมากนะคะ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบขอทำซาลาเปาก่อนนะ ซาลาเปาของแม่เจี๊ยบเสร็จแล้วนะคะ ไม่สวยเลย ขี้เหร่มากเลย นี่นะซาลาเปาได้ 20 กว่าลูกเองนะคะ ซาลาเปาของเราเดี๋ยวพักแป้งอีกประมาณสัก 45 นาทีก็จะเอาไปนึ่งนะ ซาลาเปาของเราอะค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นุ่มมากๆเลยค่ะ แป้งฟูมากๆเลย เห็นไหม นุ่มมากนะคะ นุ่มมาก นี่ค่ะ ฟูมากค่ะ แป้ง นุ่มฟูมากๆเลย ไส้ถั่วแดงนะคะ ไส้หวาน ทำกินง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ นุ่มมาก เตาแก๊สเลย เตาแก๊สเลย
เตาย่างเลยนะ
ไม่ เตาแก๊ส เตาแก๊ส ย่างในกระทะเลย พาเด็กๆมาซื้อขนมอีกแล้ววันนี้ ได้อะไร โค้กนะคะ อันนี้ก็ได้ถือขนม ดูบรรยากาศ วันนี้เดี๋ยวแม่เจี๊ยบจะทำนี่นะคะ จะทำบัวลอย วันนี้เราจะทำสีเดียวนะ นี่นะคะแม่เจี๊ยบจะทำบัวลอยสีเดียววันนี้ไม่ทำหลายสีเนาะ เพราะว่าแป้งมีถุงหนึ่งนะคะ ต้มน้ำเรียบร้อยแล้ว
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล ป้าอุ้มไม่ได้เลย เดี๋ยวป้าจะทำแป้ง อยากให้อุ้ม อยากให้อุ้มเหรอ อยากให้อุ้มเหรอ อยากให้อุ้มเหรอคะ อยากให้อุ้มเหรอคะ
เจ๊เหรอ
เหรอ
เจ๊เหรอเจ๊
ง่ายอะ ลาติฟ่า ละ ละ อ้วน บึ้มเลยเหรอ บึ้มเลย กลัว กลัว ไปนั่งอยู่ไป ทำบัวลอย ทำบัวลอยไข่หวาน แป้งข้าวเหนียว ผสมแป้งข้าวเหนียวก่อน
จับไม่จับ
นะผสมแป้งข้าวเหนียว อืม อ่ะลืม
มาเนี่ย
ตาเอ๋ แป้งข้าวเหนียว
อะ ไม่มีรถไป
น้องไงไอ้น้องจะตีเหรอน้องจะตีตูดเหรอ
สีเพื่อนเล่นอะ
อันนี้แป้งข้าวเจ้า
แต่ละ ที่เขาจะทำบัวลอย บัวลอยให้กิน แล้วก็สั่ง ที่เขาสั่ง กับข้าวมาอยู่จะมาส่ง2 ทุ่มตอนนี้ 5 นาที เอา โอ้ยจะกดเพิ่มเสียงไปกดตัดสาย คุณยายจ๋า ไปเอาน้องมาอีก เอา อย่าปีน มันช่วยอะไร
ไม้
โอ้ยทำบ่อยนะชำนาญ
ชำนาญผู้ชำนาญการ <laughs> แต่ว่ากินได้หรือเปล่า
พี่ทำสูตรไหนล่ะ
สูตรพี่นี่แหละ สูตรแป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าผสมกันไม่เอาแต่เฉพาะแป้งข้าวเหนียวเพราะมันจะหนึบเกินไป มันติดฟัน
ปั่นใหญ่อ๋อพี่จะเอามา
เดี๋ยวแกก็มาแล้ว แต่เย็นๆ2 ทุ่มนู่นนะ <laughs> เดี๋ยวแกก็มา2 ทุ่มนู่นนะ ใครอ่ะโอ้ยเดี๋ยวตกนะลูกนะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เดี๋ยวดูตกลงมาลงมาเลยเร็ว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  เดี๋ยวหัวขมำอ่ะ โอ้ยตกลงมาเจ็บเลย เสร็จแล้วนะคะบัวลอยของเรา ฟ้าเอาใส่ในนี้ให้พี่หน่อย ใช่ใส่ในหม้อเลยไม่แบ่งครึ่งเนาะพี่ว่าเพราะว่าหม้อมันเล็กไง
ทีเดียวเหรอพี่ทีเดียวเหรอ
เทนี่ออกก่อนจ้ะเทไปเลย
ทีเลยเหรอ แบบนี้ง่ายกว่า
<laughs>
อย่างนี้ใช่ไหม กระเด็น น้ำเดือดตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
นะสอง
สองเอ็นเพิ่น ว่าน่าจะได้สองรอบ รอบเดียวน่าจะได้อยู่หรอก ไหม ลงไปรอบเดียวนี่แหละ บัวลอยเสร็จแล้ว ไม่ลอง ไม่ลอง บัวลอยสีเดียววันนี้ บัวลอยทำสีเดียว โว้ย
โอ้ย
มาตดใส่กล้องเลยเนาะ บัวลอยสีเดียว สีม่วง สีอัญชันเลยนะเนี่ย สีของฟ้าก็ยังเข้มกว่าของพี่นะ ของพี่ใส่หมดขวดยังไม่เข้มขนาดนี้เลย น้ำมันก็ใส่น้ำกะทิ
มาหน่อยนี่ บอดี้นั่นแหละ สีบอดี้ไม่ต้องจับ No touch No touch โอเค
กะทิผง
นั่นนั่นนั่นใจ
ใส่แบบนี้เลย
ระวังโจกนะจ๊ะ
เกลือ พี่อะทำอะไรแบบกะกะเอาเลยนะ ไม่มีหรอกสัดส่งสัดส่วนอะ
เอ้ย หนูว่าจะถามพี่เจี๊ยบอยู่ว่า รอบล่าสุดพี่ได้ใส่น้ำตาล
น้ำตาล
ในกระปุกฝาแดงไหมพี่ พี่ได้เติมน้ำตาลอะไรให้หนูไหม
ไม่นะ ไม่ได้เติมอะไรนะ
ใช่ไหม
ไม่ ไม่ได้เติมอะไรรอบที่แล้ว
แฟนหนูว่าไม่ได้ทำ มันเป็นกระปุกผงชูรสนะ หนูจะทำกับข้าวใช่ไหม เอาน้ำตาลเต็ม
โอ้ พี่เป็นคนเติมให้ <laughs> อ้าว จริงดิ พี่เอาไปเติมใส่ผิดเหรอ
ใช่
ว้าว พี่เอาน้ำตาลไปใส่กระปุกผงชูรส นั่นน่ะสายตาพี่สั้น สายตาก็ดีดีเด้อ โอ้ย พี่เป็นคนทำ ไม่ใช่แฟนฟ้าหรอก
ถามแฟนว่า มาเทน้ำตาลใส่กระปุกผมนะ ไม่ได้ทำ
บัวลอยสีเดียวก็แซ่บอยู่เด้อ
ใส่ละ
เอา ทางนั้นก็จะเปิดที่โน่น ผู้สาวน้อย คุณน่ะ โอ้ย คนนักซ่อมตัวน่ะ คุณน่ะ ซ่อมไปเบิด มีดไหมน่ะ ไม่ใช่เนาะ
มีดค่ะ
อันนี้ก็มาจอบบัวลอย กับข้าวของเราเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราลืมอีกแล้ว อะไรนะ อันนี้จะยำ อันนี้จะตำเนาะ ตำมาม่า ตำมาม่าใส่นี่นะ ปลาหมึก หนวดปลาหมึก แล้วก็มีต้มยำ อันนี้เป็นต้มยำปลา ต้มยำปลานิลใส่เห็ด อันนี้บัวลอยไข่หวานของเราที่ทำเสร็จเมื่อกี้ ส่วนตัวนี้ก็คือต้มยำทะเลนะคะ นี่จ้ะ อันนี้สลัดโล สลัดโลของเราก็มีสลัดโลทูน่าเนาะ แล้วก็ปูอัด แซนด์วิชไก่หยอง ผัดซีอิ๊ว อันนี้เป็นข้าวผัดนะคะ วันนี้ข้าวเหนียว อันนี้ก็แมวน้อย <laughs> แมวน้อยเล่น โค้ก อินทผลัม
โอ้ย
ฟ้าวเทใส่เลยเนาะ ปิดเลยเนาะ อย่าดึงมามาลูก
เออ เฮ้ย Big shoes. รองเท้าของพี่ลาติฟ้า
โอเค เรียบร้อย ปลาร้าหมดเกลี้ยง
ตำรวม
อันนี้ก็เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว อันนี้ก็ร้อนๆเลย สดน้ำร้อน
หนูว่ามันจืด
ไม่ชิม
จืดก็แก้อะไรไม่ได้หรอก เพราะว่าปลาร้าหมด
ไม่ชิม ฟ้าทำอร่อยอยู่แล้ว ขอแค่มีน้ำตาลก็พอ พี่ไม่ขออะไรนะ ขอแค่มีน้ำตาลก็พอ เฮ้ยสะใจมากเลยวันนี้เนาะ หืมสะใจเลย กรึบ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  อ้าวอันนี้ก็เดือดแล้วค่ะ กินได้เลยร้อนๆเลยเนี่ยต้มยำเดี๋ยวปิดแก๊สก่อนนะเดี๋ยวป้าปิดแก๊สก่อนนะแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วอาหารของเราวันนี้นะคะ อินทผลัม ข้าวผัด ต้มยำปลานิล นี่ของโปรดนะคะ ของอร่อยเลยวันนี้ ต้มยำทะเล ผัดซีอิ๊ว ข้าวเหนียว สลัด <coughs> สลัดโล นี่กล่องหนึ่งนะ ของแซ่บเอาฟ้าเอาใส่ตู้เย็นไว้เลยพี่ว่า ใส่ไว้เลย โอเค อ่ะมันร้อนนะลูกนะ สลัดโล อันนี้เป็นทูน่า ชิมชิมฟ้า
จ้ะ
เปิดก่อนเลย
เปิดด้วยการรักสุขภาพ
อืม
ตามหลังด้วย
อืม
เส้นใหญ่ฉ่ำ
โอ้โห อันนี้เป็นปูอัด
ๆปูอัดอะไรพี่แจ๊บ
หืม ปูอัด
ทูน่า
อืม มีทูน่ากับปูอัด
อ๋อ
อืม
อ๋อผสมอ๋อนี่ผสม แต่เราไม่ได้สั่ง
อร่อยอยู่นะ อันนี้เป็นต้มยำทะเล อันนี้เป็นปลา อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ผัดซีอิ๊ว
อร่อย พี่ชิมเลย
หืม
พี่กิน
ยังเลย เส้นหนึบดีไหม
อร่อย
ก็โอเคอยู่นะเนอะ
จ้ะ
อร่อยอยู่ ชิมให้หมดทุกอย่างก่อน ตำทะเลตำปลาหมึกใส่ เส้นมาม่า อร่อย ฟ้าถึงไหมเนี่ย
สจวตเป็นหมาหัวเน่าแล้ว ไม่จองใหม่แล้ว
อ่ะหนูมากินแล้วลูก